สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ในประเทศต่างประเทศพ่อแม่พี่น้องผู้ใส่แรงงานต่าง ถิ่นต่างแดนเนาะครับทั้งเมืองนอกเมืองนา พ่อพี่น้องทางสปป.ลาวเนาะครับ สำหรับเช้ามื้อนี้นะครับกับพ่อกับ ช่อง ลุงอ้วนบ้านนาคือเก่านะครับ มื้อนี้เช้านี้นะครับ ลุงอ้วนก็ได้มีโอกาส มาถ่ายคลิป ของเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวอีกผู้หนึ่งเนาะครับเพิ่นนอนไร่นอนนา ของ พ่อใหญ่ทองดีนะครับ หรือพ่อลุงใหญ่นี่แหละครับ นับถือเพิ่นเป็นอ้ายเป็นไส้ผู้ใหญ่นะครับ อ้ายของหมู่พวก เราก็มาใช้ชีวิต อ่าเป็นบางครั้งเนาะครับเที่ยวไปเที่ยวมาที่ส่วนมากก็อยู่ไร่อยู่นาไปแหล้วครับ แล้วก็มา เลี้ยงงัว มาเลี้ยงงัวอยู่ไร่อยู่นา ลุงอ้วนก็ เห็นเรากำลังเอาหญ้าเอาหยังให้งัวพอดีก็เลยแวะ ถามข่าวขออนุญาตถ่ายทำนำเรา <laughs> เพื่อนน่ะเราสิให้เบิ่งงัวงามเรา <laughs> โอ้เพิ่นหอดมีหอด เลี้ยงหอดกบตัวนี้แม่ พอลุงใหญ่นี่แม่ โอ้ ห่วยสิบ่ได้ซื้อพันธุ์กบแล้วมันเราไปเลี้ยงบ่เนาะบาดนี้เนาะ <laughs> แม่นมีหอดอาหารนกอีแก้ว อาหารบำรุงร่างกาย โอ้ นี่แหละครับบริเวณสถานที่ของเราอยู่ โอ้ยบรรยากาศ ลูกทุ่ง ได้เลยครับ ผู้ใหญ่ทุ่งดีเฮา ว่าไหนแล้วจูงง่วงงามลงมาแล้วบ่ <laughs> เราเป็นคนอารมณ์ดีตัวพยายจำเฮา
เออ
ไหนล่ะผู้ลุงตัวไหนล่ะ ง่วงงามเรา
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ละบักหูยาวๆนี่
ไม่บักหัวยาวนี่บ่
เออ
ตัวสีดำๆเนี่ย
เออ
โอ้หุ่นแก ได้เลย
เออ
โอ้ ลูกบักหยังกับลูกของอัน
ว่า ลูกของบักจานเสียมมันบักเสียมของอันง่วน
โอ้มันไล่เลี้ยงมันเกิดพร้อมกันตัวนี้ใกล้ๆใกล้ๆตัวนี้
เออมัน เพราะปันกันว่ามัน มันเกิดน้ำก้นเขา
จักเดือนละลุง
เฮ้ย ว่าไงล่ะบ่เป็นสุข
ห้าเดือนหกเดือนไป
เออ
ประมาณนี้เนาะงัว
เออ
มันมาเท่านมอีติ
ว้าแมวยังมันเซิงอยู่มันให้กินนมมัน
อืม อืม
โอ้ยอีห่านี่ว่าสนัก มันคือโทษแท้ว่าสนัก
<laughs> โอ้
บ่ให้ อันนั้นเฮาเลยนะ
โอ้จักตัวละลุง
แปดตัว
แต่ตัวลุงไปเลี้ยงใส่นี่
ก็อยู่นี่ละปล่อยถิ่มมันนี่เลย
แม่มันก็อยู่ง่ายกินง่ายเถอะบัดนี้
โอ้ยงัวสบายที่ตาย
อืม
บ่มีหนี
บ่มีหนี
ถ่าอยู่นี่ล่ะ เออได้ยินเสียงรถแล่นขึ้นมารถ
<laughs> ไม่สวนกล้วย ปลูกปีกายนะลุงเนาะ
เออ
โอ้เพิ่นมีอาหารเสริมหลายตัวนี่แม่
เออ
มึงแรงลงไปรถปีนี้เนาะ
เออ
ใส่ละเครื่องซับอยู่ใส่ล่ะ
บ่มี อัดใส่เลยอะนะเนี่ย
<laughs> โอ้
น้ำแรงน้ำแรงฟันเครื่องอยู่
บ่ โอ้ลุงลุงขังมานี่เลยติ
เอาไว้นี่เลยบ่บ่รอดนี่
อืมมันบ่มีแนวกินดอกแถวนี้มีแต่ของเจ้าของมีแต่ต้นกล้วย กับต้นยางของเจ้าของก็บ่กินดอกมันบ่มันสูงแล้วใหญ่แล้ว ลุงเอาได้ใบอ้อยมาใส่ไหมมันล่ะนี่ โอ้ไปเอาโน้นเอียงพุ่นน่ะ โอ้ ให้กินซ้ำนี่ก็อยู่ได้แล้วบ่ลุง
บ่ละให้อีกอยู่
ฮะ โอ้ใบอ้อยเพิ่นมันก็กินดีตัวแล้วเนาะ
เออ
ใบอ้อยยอดอ้อยไหม
ไปมุบมับมุบมับนั่นน่ะ
อืมบักดำๆนี่ลูกของ งัวของพยบิละตินี่
เออ เตาอีกวางนั่นเอียนแม่นางหั่น
อืม
อ่าเปลี่ยน
โอ้แต่งัวแดงเบิด
เปลี่ยนเขาตืมน้ำ ไอ้โต
งัวไทย
อีอันหูยาว
หางตัวก็ออกไทยกลาง
อืมเพราะว่าบ่ทันเซิงมันเป็นแม่สาวอยู่
ครับหางตัวก็ออกเป็น ไทยลาดเฮา
เออ
ซ้ำนี่แหล้วมันเลี้ยงง่ายเนาะงัวเนาะลุงเนาะ
เออเออเออ
ทนต่อโรค เบิ่งสภาพพื้นที่เนี้ยพี่น้องเอ้ยหญ้าเขียวดีขนาดว่า <laughs> แดงจึงเกิน
โอ้ย
โอ้ยบ่ลุงก็ได้ <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งอาหารที่อยู่เราจังหน่อยครับพ่อพี่น้อง
เด้อ
เบ้ย
โอ้ย
ว่าน่ะเราเป็นพ่อจำประจำหมู่บ้านเฮาเด้ครับ สองหมู่บ้านก็เป็นเราล่ะดูแลรักษาลูกหลาน เออพ่อจำเอิ้นว่าพ่อจำพ่อจำบ่ลูกใหญ่ <laughs> แต่ยังอยู่ยังกินอยู่นี่
นี่เด็กกำลังปิ้งปลาอยู่เนี่ย
เบิ่งกันน่ะโอ้ เบิ่งอาหารเราดูครับมันอยู่ผู้เดียวแบบ แม่ป้าไปไสคั่นน่ะ
โอ้ยอยู่บ้าน <laughs> อยู่น้ำใจ
เอ อเลย ใส่สวดตัวเนี่ย
เออ
ไว้จำใส่สวด หนุ่มโสด สวดตัวแม่ป้าเราอยู่บ้านพุ่นเนาะ
เออ
เออเพิ่นได้อาหาร ชั้นเลิศได้ตัวนี้
เออปิ้งปลา
กินแบบลูกทุ่งเลยตัวนี้
เออแบบนี้
บ่ได้ไปใส่หม้องครับบูคาปลาเก่าตัว
บ่นี่ละได้ปลาได้สาได้
เอาปลาธรรมชาติเจ้าของได้สาเลย
เออ เออพวกหมูตากแห้งตากหยังนี่ละ
เพิ่นน่ะอาหารแห้งเพิ่นน่ะ
เออ จะมีไอ้ น้ำตาลเนี่ย น้ำตาลนี้หยังล่ะตะโนดเขา
ตาลตะโนด
เออซื้อมา
โอ้ ลูกสาวคือว่าลุงพ่อครับถือว่า
เออ เออโอ้ย
อาหารเราธรรมดาเด้อนะครับของหวานเราอาหารนกอีแก้ว <laughs> ส้มกบเด้อพ่อลุงเด้อ
เออ
ในพันมาใส่ในลุง
โอ้ยซื้อมาจากบ้านทับปะกังคนไหน
เขาเขาเขามีฟาร์มแม่นบ่
เออ
ลุงเอามาลูกมันบ่เฮือเฮือแม่ของพ่อมันน่ะ
เอาลูกมันมา
เขาขายตัวเท่าไหร่
ตัวละบาทตัวละหกผืน
อันใหญ่ส่ำใดกัดหางนี่บ่เฮือจังได
เออหมูตัวน้อย การกัดหางไงแน่ก็
ลุงเอามาหลายบ่ได้นี่
ประมาณ สี่ร้อยมันเหมือน
กินไปนำ
อืม
โอ้
อืม
เอามาสี่ร้อย
อืม
โอ้ยบ้านคำประกังติ
อืม
เดี๋ยวนี้คาดว่าสิยังบ่พันเขาเฮ็ดประจำบ่เฮ็ดจังได
เฮ็ดประจำ
<coughs> อยู่คุ้มทางใดคือไปถามของจากรถ
อืมถามพวกกัน อีง่ายจอยง่ายอันสวัสดิ์ก็ฮู้จัก
ผู้เพิ่นแลกของเก่าของห่างให้ติ
เออ เขาเจ้าที่มีเบอร์โทรกัน
ป้าจ้อย
เออ
ลุงเล็กน่ะ
เออเออเออ
โอ้โอ้โอ้พอดีที่ถามเรา
เออ
สิไปเอาอยากได้ลูกพันธุ์นั่น ลูกออดลูกแอดมาเลี้ยงซะดอกกบน้อยก็เลี้ยงไว้แต่ปุ่น
โอ้อัน อืมอืม เพราะว่ามันช่วงนั้นเขาขายประจำ
พอได้อยู่ได้กินนี่ล่ะ
อืม
โอ้เขาจะเฮ็ดประจำติ
เฮ็ดประจำ
อันนี้พ่อแม่นบ่ลุงเฮ็ดจังได๋เฮ็ดหมู่เดียวกัน
ไอ้ไอ้ตัวนี้คอกนี่กิน
ของที่กิน
เออคอกนั่นว่าสิจงไว้จักที่จงไว้บ่
โอ้เขาท่าแต่ว่าพ่อลุง
จง เออ
เออละ
ก็เหลือบ่หลายดอก เพราะว่าเด็กน้อยมาจับไปปนไปแก้วไป คู่ยางคู่แนวหลายแล้ว
อืม มาได้ บรรยากาศได้เลยพ่อลุง เพราะว่าเพิ่นบ่อยากเข้าไปนอนอยู่บ้านล่ะแหม
เข้าไปอยู่
ว่า
แล้วว่าแล้วแล้วนี่ก็สิเข้าไปนี่
ฮะ
เข้าไปใส่บาตรให้เพิ่น
โอ้มื้อนี้เพิ่นตักบาตรบ่
เออ บุญ
เออเฮียนผู้เพิ่นล่วงลับล่ะครับเพิ่นมื้อเพิ่นได้เฮ็ดมื้อวานเฮ็ดบุญมื้อรวม มื้อนี้ตักบาตร โอ้เกือบบ่ทันตัวนี้คนขยัน เพิ่นก็เป็นพ่อบ้านพ่อเมืองครับ พ่อใหญ่ท่องดีพ่อจำ ประจำหมู่บ้านครับ แล้วก็ไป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 มาๆนี่ละหัวหน้า สถานที่อยู่แล้ว โอ้ได้บรรยากาศเลยพ่อลุงเฟี้ยงได้หลายปานใดละอัดไว้ปีนี้
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบก้อน
เออกันสิอัพ
อาหารอื่นเสริมน้ำ
นี่ละน้ำปัง
รอเฟี้ยงน้ำปังน้ำ
เออ
เอ้ยกระท่อมน้อยไปหน้าเนี่ย พ่อลุง ขอทาเว้ย
โอ้ย
อุ่นดีวะลุง
อุ่นดีตัว
นานเขาท่าแล้วบ่นี่ โอ้ ขออนุญาตถ่ายทำ
ตามสบาย
อันห้อง เคหะหมองอยู่เด้อพ่อลุงเอ้ย
เออ
ควานน่ะ เขาท่าเว้ย นั่นน่ะ ลูกเต้าเนี่ยเขาว่าอยากมาอยู่เลยเต้
อุ้ยเขา
ไม่เขามาอยู่เลย เขาบ่มักแบบธรรมชาติแบบผู้เฒ่า
เขา เขาบ่อยู่นี่จักเที่ย
อื
เขา
ม
อยู่ญี่ปุ่น
ควรน่ะ
เออ
ธรรมดาเลยครับ
เออสอง
ลูกหลานเราก็ได้
สองคน
ไปหาเงินอยู่ญี่ปุ่นสองคนว่าซั่น
เออครับอีน้องแน่นดิผู้หนึ่ง
อีน้องแนนจักคนเหนือของผู้ลุงเหนือลูกฮะ
เออก็มีไอ้ไอ้ตุ๊ก
อืม
ไอ้วิทุน
เออ
ตุ๊กกันละ
ไอ้ตุก
เออไอ้น้องอีบุ๋มนะ
ครับวิลาทุน เออ
น้องอีนางบุ๋มก็อยู่ภูเก็ต
ควรน่ะ สานี่ก็เลี้ยงปลา
ปลาก็เลี้ยงปลา
อื
อยู่สาพุ่นก็เลี้ยงปลา
ม อันงัวพ่อลุงเลี้ยงมามันเป็นได้เป็นโรคไข้เทียบว่าตัวลุงเลี้ยงมัน
บ่แล้วบ่ได้ฉีดยาจักเทื่อ
ลุงเลี้ยงยังปีหรอเหรอ
เว้ยว่ามันสองปีนี่แหละบ่
สองปีสองปีถึงสาม
เออเข้าปี
ลุงลุงเริ่มแรกจักตัวเหรอ
สี่ตัว
สี่ตัวโอ้อันบ่เป็นบ่เป็นสองปีแล้วมันหลายปีกว่านั้นเพราะว่า
สองสองปีกว่า
เออสามปีเนาะ
บ่ถึง
บ่ เออเออเออ
เพราะว่าเฮาซื้อมา
ซื้อมาสี่ตัว
เออปีพอดีนะมันขึ้นนะ
เริ่มแรก
งัวขึ้นนั่นล่ะเฮาซื้อ
เออ ลุงลุงซื้อมางัวทองมาเนาะ
เออ
มันมาออกให้นำ
เออ
<coughs> โอ้งามอยู่ กระสมมันแรงแล้วว่า
เออ
สำเนียพอดีเลี้ยงพอไปพอมาเนาะลุงเนาะ
แม่น
เลี้ยงก็เลี้ยงแบบสำบายโพดบ่มาเบิ่งเทียมันขังไว้ในคอก
หมดมือเด้นี่
<laughs>
หมดมือบ่
สิแล้วได้ บ่เสียได้ความรู้อีกแล้วบานน้องสิไปหาพันกบมาเลี้ยง พอดีแวะเข้ามาพี่น้องเอ้ย มาเห็นพ่อลุงไงเราเลี้ยงกบ สิไปขอ หาเลาะ ซื้อพันกบมา เลี้ยงมาปล่อยก่อนบัดนี้ พอได้อยู่ได้กินเอาพ่อลุงสิเข้าบ้านแล้วบ่ บ่ เดี๋ยวน้องย่าง กลับไปไทยเอางัวงามพ่อลุงจังหน่อยก่อน เก็บบรรยากาศจังหน่อยก่อน โอ้ได้เลย ครับ บรรยากาศโดยรอบ หม่องอยู่หม่องเศร้า ของพ่อใหญ่จำ เรา ว่าถือว่าอันขอแบ่งงัวหน่อยไปเฮ็ดพ่อพันธุ์ พ่อคอกพ่อรักน้ำเล่าเราว่ามันน้อยอยู่เราว่า <laughs> บ้านเศร้านมอยู่ว่าซั่น <laughs> เพิ่นได้พ่อพันธุ์ดีมาผสมไว้ทับไว้เหรอ ออกมาก็เป็นตาสั่งของเราอยู่ ก็เลยนำมาเบิ่งสนอกมา ได้โอกาสก็เลยขอถ่ายทำ คลิปวิดีโอ ลงให้พ่อพี่น้องเราได้เบิ่งนี่นำกัน นะครับ ชีวิตความเป็นอยู่ ของผู้เลี้ยงงัวครับ ของเกษตรกร ผู้นอนไร่นอนนา เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่ไร่อยู่นานะครับ หลังจาก เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วก็ ผู้เพิ่นมีนาปังนาแซงเพิ่นก็ลงนาปังนาแซงครับ คือจังลุงอ้วนนี่ก็มีอยู่ดอกแต่ว่าให้ผู้อื่นเฮ็ด สำหรับนาปังนาแซงก็ได้ แต่ว่า พ่อใหญ่จำพ่อใหญ่ทองดีเฮานี่ แล้วก็ เลี้ยงงัว อยู่ไร่อยู่นาจั่งซี้แหละครับตกหน้าแล้งมาให้ใครสถานที่เรา ก็พอได้กินให้อยู่ พอได้เล็ม ปลูกต้นกล้วยแล้วก็ปลูกไว้เราเห็นแรงปีไก่แล้วปีนี้เรา ปลูกกล้วยไว้ นะครับเป็นอาหารเสริมนะครับช่วงแรงๆนี่ อาหารที่นี่กับเบื้องโน้นครับ บ้านของลุงอ้วน พิกัดพ้นพิสัยหนองคายเฮานี่ ชีวิตความเป็นอยู่ครับ ของ ท้องทุ่ง เมืองอีสานแถบที่ราบสูง ตกแรงมากสิแหละครับสภาพ ผู้ขยันผู้เพิ่นเลี้ยงงัวใส่ใจเพิ่นกะ ตื่นแต่เด็กลูกเช้าครับไปหาเก็บยอดอ้อยมาให้งัวเพิ่น ก็อยู่ได้กินตัวละพุ่นน่ะ กินดีอยู่ เราเริ่มต้นงัวสี่ตัว ครับนี่ก็ออกแม่เพลูกให้เราหลายตัวแล้ว ลุงอ้วนก็ <coughs> มาเก็บบรรยากาศ ฝากไว้พี่น้อง ในเบื้องในชมน้ำกันครับแต่ละมือแต่ละเม็ดพยายามลงคลิป เกี่ยวกับ ชีวิตความเป็นอยู่นะครับของพี่น้อง ผู้อยู่ไฮ่อยู่นา ผู้ที่มักสไตล์ลูกทุ่งแบบเดียวกันกับลุงอ้วนนะครับเพิ่นก็ ไปให้อยู่นาเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย เลี้ยงปูเลี้ยงปลาเลี้ยงกบเลี้ยงเขียดนี่แหละครับ ตามที่ลุงอ้วนเห็นลุงอ้วนเห็น ก็ เป็นบรรยากาศ ของลูกทุ่งแล้วครับของอีสานบ้านเฮา อยู่แบบสบายๆ พ่อใหญ่จำโลกก็ มีภาระครับพุ่นแล้วกำลังสิเข้าบ้านละไปใส่บาตร ทำบุญตักบาตรมาแล้วครับบ้านผู้เพิ่น ไหว้ชนพุ่นละมื้อนี้เพิ่นก็ เป็นมือตักบาตรทำบุญตักบาตรมื้อสุดท้ายที่ครับมื้อนี้ โอ้ ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อลุงเอ้ยที่ให้น้อง ถ่ายคลิป ลงคลิปให้พ่อพี่น้องพ่อแม่พี่น้องผู้เฮา นอนไห้นอนหน้าเกษตรกร ผู้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน หลังการเก็บเกี่ยวแล้วก็บ่ได้ไปสู้ไปไสทำงานต่างถิ่น ผู้มาเฮ็ดมักสร้างอยู่นำไร่นำนา บ้านโคกบ้านป่าขี้หินแหงที่ละพ่อลุง <laughs> บ้านเฮาก็ได้ <laughs> โอ้ไปจับเก็บสะสมไว้ใส่ฟืนก็หลาย
เออ เขาแก้มาให้
โอ้คือพี่เขาแก้มมาให้แต่ว่า
เออบักแยก
บักแอด
<laughs>
<laughs>
เออเพิ่นหา
เออเพิ่นหาเพราะเพราะได้ใส่ได้จ่ายเนาะ
ค่าสามรถ เออ
หาไป โอ้ฟืนมีแต่ฟืน
เออไปจีเออ
ไม้จิกไปหั่ง ไม้แดง
เออ
จากในครัวเรือนเฮาไปกลับพ่อลุงเอ้ย
เอ
ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อลุงเด้อ
อ เออ
ที่ให้ถ่ายทำคลิปฝากพี่ฝากน้อง <laughs>
เออบ่เป็นหยัง โอ้
อารมณ์ดีขนาดพ่อลุงใหญ่
ย
ครับสำหรับคลิปนี้ลุงอ้วนก็จะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายผู้เข้ามาเบิ่งคลิปของลุงอ้วนบ้านนา แล้วก็ขอให้พี่น้องขอให้พี่น้องเฮาจงมีแต่ความสุขสวัสดิ์โชคดีตลอดไปนะครับเด้อขอบคุณครับสวัสดีครับ